กลับเข้ามาอยู่ในช่วงที่ 2 ของรายการแล้วนะครับ คือช่วงของเกาะติดพาณิชย์น้อยนั่นเอง
ครับผมคุณผู้ชมครับอย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงที่แล้วนะครับ ต้องบอกว่าสิ่งที่นำมาชายามิชัยจริงๆ
ครับผม
ไม่ธรรมดาครับ เป็นลักษณะบูธเคลื่อนที่นะฮะที่เขาเป็นลักษณะรถเข็น
อืม นะฮะ
ที่เวลา พ่อค้าแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยนำไปทำเขาเรียกประกอบทำร้านอะไรอย่างเงี้ยฮะทั่วๆไป
อืม ก็คือว่าเป็นบูธเคลื่อนที่นั่นเองใช่ไหมฮะ
ใช่คือพูดให้เข้าใจง่ายนะครับ แต่พูดเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงเขาเรียกอะไรว่า
ครับผม
kiosk อะไรสักอย่างนี่แหละ
ครีออสเหรอฮะ
<laughs> ครับผม
<laughs> ถ้าเกิดไม่ถนัดก็คุณต้อมก็ไม่ต้องพูดก็ได้นะครับ
แต่ให้ ครับก็คือให้เข้าใจให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายคือบูธเคลื่อนที่นะครับ แต่ว่าไม่ใช่บูธธรรมดานะครับคุณผู้ชมเป็นรถเข็น
<laughs> ครับผม
นะที่เขาดัดแปลงนะฮะเพื่อให้เกิดความคลาสสิกนะซึ่งนำนะไอเดียนะเกิดความคิดจากเห็นรถนะครับหัวรถจักรหรือหัวรถไฟหรือว่าหัวรถในส่วนของที่แบบแปลกๆเห็นบ้างรถโรลอยรถนโปเลียนรุ่นเก่าๆเห็นป่ะแต่ว่าเขาไม่เอามาแบบนั้นนะฮะเขามานำมาดัดแปลงมาทำสามารถเป็นทำอาหาร
อืม อ่า โอ้ ครับผม
cooking แล้วขายในลักษณะเชิงพาณิชย์ได้ด้วย
อืม ก็คือเพิ่มความน่าสนใจให้กับรถเคลื่อนที่นั่นเองนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับเรียกได้ว่าเป็นการนำรถเข็นขายของธรรมดานะมาดัดแปลงในสไตล์คลาสสิกนั่นเองนะฮะที่ได้รับแรงบันดาลใจจากหลากหลายเรื่องราว
อืม โอ้นี่เองใช่ไหมครับคุณต้อมโอ้โห
ครับผม นี่ฮะ
นี่เป็นรถสไตล์ยุโรปเลยนี่ครับคุณต้อม
ใช่ครับที่จริงเนี่ยเห็นแบบนี้เนี่ย คุณหมอว่ามีสามารถขับได้ไหมครับมีเคลื่อนย้ายได้ไหมฮะ
ผมว่าน่าจะขับได้นะครับ
ไม่ได้นะครับคุณหมอ
คุณต้อมจะถามทำไมครับ
คือถามดู <laughs> อันนี้เป็นลักษณะทำมาเพื่อเชิงพาณิชย์มาโชว์มั่งมาเป็น
อ๋อ
prop มั่งนะฮะ
ก็คือเป็นความสวยงามนั่นเอง
แต่ว่า สามารถทำในเรื่องของอาหารได้นะอย่างเช่นตัวนี้นะครับผมเป็น prop ได้เพราะเป็นรถนะครับเป็นรุ่นเก่าๆซึ่งเขานำมาโชว์นะฮะเป็นเนี้ยฮะสั่งทำ
ครับผม แพงไหมครับคุณต้อม
แพงมาก
อืม
ราคาแตะตั้งแต่60,000 ยัน 600,000
เอาเราก็ต้องขายไอเดียใช่ไหมครับคุณต้อมนะฮะ
ใช้เดียครับแต่ว่าในเรื่องของตลาดเนี่ยจะเน้นไปในส่วนของต่างประเทศซะส่วนใหญ่คือ
อ๋อ
100% คือ 90% เป็นของต่างประเทศนะครับ 10% เป็นของไทยเพราะว่ามีมูลค่าที่สูงอย่างนี้ฮะถ้าเกิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเห็นไหมร้านกาแฟร้านชงอะไรต่างๆนะครับผมถ้าเกิดอาบังเอาไปทำเนี่ยโอ้โหคงแบบ
อืม อืม
โอ้โหดูดีเลยอะ
ร้านอะไรครับร้านขายโรตี
<laughs> จริงทำได้จริงเพราะว่าอุปกรณ์ในการทำเนี่ยสามารถรองรับในส่วนของ
<laughs> อ๋อ
ความร้อนนะครับในส่วนของความแข็งแรงอะไรเงี้ยรองรับได้หมดเลยคุณหมอสังเกตดูดิ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าโหคนไทยจะฝีมือดีขนาดนี้
ครับ ฝีมือดีมากๆนะครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับของต่างประเทศด้วยนะฮะผมก็ได้ไปสัมภาษณ์ด้วยนะฮะกับคุณเอกชัยนะครับผมวีระนพรัตน์นะครับซึ่งเป็น
ครับผม
Managing Director หรือว่ากรรมการผู้จัดการของบริษัทรีลักซ์อินโนเวชั่นจำกัดนั่นเองนะฮะ
อืม
เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปชมภาพแบบว่าเต็มๆเลยดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะฮะเกาะติดพาณิชย์น้อยนะครับพาคุณผู้ชมมาที่บริษัทรีลักซ์อินโนเวชั่นจำกัดนะฮะอยู่ที่นครปฐมเลยทีเดียวนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดู ที่เกี่ยวกับบูธเคลื่อนที่นะครับเป็นลักษณะ kiosk จะเป็นแบบไหนนั้นเรียกได้ว่าผมเห็นแล้วต้องบอกว่าสะดุดตามากๆคุณผู้ชมถ้าเกิดเห็นด้วยกับผมเนี่ยต้องร้องโอ้โหอย่างแน่นอนนะว่าเป็นบูธเคลื่อนที่แบบไหนนะฮะมีความคลาสสิกลักษณะแบบไหนนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณเอกชัยวีระนพรัตน์นะครับซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการที่ทำเกี่ยวกับบูธเคลื่อนที่แบบนี้นะฮะเพื่อไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปพบกับพี่เอกชัยดีกว่าครับ
You think you got it made? I'm trying to have some fun. You think you know it all? I've only just begun. You're sliding on the surface, I'm reaching for the bottom. The past is so present, the future fades away. And if you think your brain is hollow, you just have to scream.
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณเอกชัยวีระนพรัตน์นะครับซึ่งเป็น Managing Director นะครับของบริษัทรีลักซ์ อินโนเวชั่น จำกัดนั่นเองนะฮะจะมาพูดคุยกับเขาว่า ทางบริษัทเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับสวัสดีครับพี่เอกชัยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมขออนุญาตเรียกพี่เอกแล้วกันฮะได้ไหมฮะ
ได้ครับได้
ครับผมอยากจะเรียนสอบถามนะครับว่าทางบริษัทเนี่ยได้ทำเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็บริษัทนี้จะเป็นผู้ผลิตนะครับ
ครับ
ร้านค้าเคลื่อนที่
ครับ
นะครับหรือรถ kiosk
ครับ
นะครับครับผม
ครับยังไงฮะ kiosk ที่ว่านี้ร้านค้าเคลื่อนที่
เราอย่างเรามีลูกค้าอยู่สองกลุ่มสองพวกนะครับที่ไปใช้งานผมจะพูดถึงการใช้งานก่อน
ครับ ครับผม
รูปแบบเนี่ยเราจะจำลองมาจากรถโบราณ
ครับ
นะครับเป็นรถที่ใช้ในช่วงสงครามโลกหรือว่าเป็นรถรุ่นแรกๆนะครับที่มีการใช้งานจริงจังนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ
ครับ ครับ
รถไฟไอน้ำเรือกลไฟ
ครับ ครับ
นะครับรุ่นรถนโปเลียน
ครับ
รุ่นรถโรลส์รอยสมัยก่อนนะครับเราก็จำลองมาแล้วก็
ครับ
ดัดแปลงให้มีการใช้งานได้จริงๆนะครับ
ให้มาเป็นบูธเคลื่อนที่ที่ว่านี้เพื่อประกอบในเชิงพาณิชย์ใช่ไหมฮะ
ครับ ก็มี2กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มแรกไปทำธุรกิจต่อยอด
ครับผม ครับ
นะครับคือไปขายของนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือไปใช้งาน
ครับ
เป็นเหมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งนะครับในตัวบ้านเพื่อตกแต่ง
ครับ ครับผม
นะครับนะ
เห็นรูปแบบนี้เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะต้องบอกว่าน่าสนใจสะดุดตามากๆเลยในส่วนของรูปแบบเนี่ยมีความแตกต่างหรือว่ามีให้เลือกเยอะมากมากน้อยแค่ไหนฮะ
ฮะ ครับ จริงๆเรามี30กว่าแบบนะครับแต่ว่าเราแบ่งไซส์จริงๆเป็น4ไซส์
ครับ ครับ
นะครับจะเป็นเล็ก นะครับแล้วไซส์กลางไซส์ใหญ่แล้วก็ไซส์ค่อนใหญ่พิเศษ
อืม ครับ อืม
นะครับจะเป็น4ไซส์หลักๆนะครับแล้วก็แต่ละไซส์ก็คือเราใช้วิธีเกณฑ์ในการแบ่งนี่คือขนาดและน้ำหนักตัวรถในการแบ่งไซส์นะครับ
ครับผม ครับ ครับผมแล้วรูปแบบล่ะฮะที่ลูกค้าต้องการเนี่ยสามารถสั่งได้ไหมฮะคุณเอกครับ
คือผมจะมีแบบของตัวเองนะครับแล้วก็นำเสนอให้ลูกค้า
ครับ ครับ
แล้วให้ลูกค้าเนี่ยเลือกแบบที่เขาต้องการ
ครับ
นะครับแล้วก็แจ้งความประสงค์ว่าเอาไปใช้งานอะไรนะครับแล้วผมสามารถปรับเปลี่ยนเช่นนะครับผมจะปรับเปลี่ยนขนาดให้ลงกับเครื่องไม้เครื่องมือ
อืม ครับ ครับ
ของทางลูกค้าที่มีอยู่นะครับแล้วก็ทำสีให้ตรงกับคอนเซ็ปต์ลูกค้า
ครับ ครับ
ทำโลโก้ให้ตรงคอนเซ็ปต์ลูกค้า
อืม ครับ
นะครับอันนี้คือทางบริษัทผมปรับเปลี่ยนให้แต่ว่าลักษณะลูกค้านี่ดีไซน์มาไล่ผมผลิตให้เนี่ยทางผมพอดี ไม่ได้ผลิตไม่ได้รับตรงนี้ให้เพราะว่าเรามีงานของเราประจำอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม ครับผมลักษณะที่ผมเห็นเนี่ยมีแบบหัวรถจักรหัวรถไฟเป็นรถโรลอยรุ่นเก่าๆนะครับรุ่นสงครามโลกครั้งที่สองก็มีนะครับลักษณะแบบนี้เนี่ยมีแนวคิดยังไงบ้างครับ
ฮะ ครับ ครับผม ครับ เดิมทีเราเริ่มต้นนะครับเราก็ผลิต2รุ่นขึ้นมาก่อนคือเป็นรุ่นโรลส์รอย
ครับ อืม
นะครับที่แล้วก็เป็นรุ่นนโปเลียน
ครับผม
ที่ใช้ในช่วงสงครามโลก
โอ้โห
ตอนช่วงแรกเราทำตลาดเนี่ยเราทดลองทำตลาด2รุ่นนี้ก่อน
ครับ
เราทำตลาดควบคู่ไปกับธุรกิจตัวเดิมของทางเรา
ครับ
โดยที่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของเราเนี่ยก็ไม่เคยซื้อสินค้าพวกนี้มาก่อนแต่เราอาศัย
ครับ
channel ที่เรามีอยู่เนี่ย
อืม
นะครับเราให้ส่งไปให้เขาทดลองดูซิว่าเขาขายได้ไหมปรากฏว่าตอนแรกทำมา2รุ่นเนี่ยลูกค้าแบบค่อนข้างมีผลตอบสนองกลับมาแบบได้ดีแล้วมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้มันการใช้งานมันง่ายขึ้นและเหมาะสมกับทางเขามากขึ้น
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
นะครับจนปัจจุบันเนี่ยครับที่บอกไปนะครับว่าเรามีรูปแบบเนี่ยประมาณ30รูปแบบ
ครับ
มีเรียกว่าเครื่องบินยันเรียกว่ายัง
โอ้โห
รถยนต์เรืออะไรพวกนี้มีหมดเฮลิคอปเตอร์อะไรนี้มีหมดนะครับ
ครับผม เรียกว่าเอาแบบว่าลูกสิ่งที่ลูกค้าถูกใจนี่เราจัดให้ได้เลยตามแบบแคตตาล็อกเลย
ใช่ ใช่ผมปกติผมดีไซน์สินค้าเนี่ยผมจะดีไซน์ตาม ลักษณะลูกค้า
ครับ
ลูกค้าต้องการอะไรแล้วเราพยายามดีไซน์ไปทางเส้นทางนั้นผมจะไม่ดีไซน์สินค้าในลักษณะว่า
อืม
เราคิดยังไงแล้วเราค่อยมาดีไซน์เราไม่เราคือเราจะดูก่อนเราจะทำ
ครับ มา
research เราจะทำวิจัยว่า ลูกค้าแต่ละคนเนี่ยเขามีความต้องการแบบไหนเรามาดัดแปลงปรับเปลี่ยน
ครับ ครับ อืม
นะครับแล้วก็เลือกรุ่นที่เรียกว่าเหมาะสมกับความต้องการลูกค้า
ครับ
แล้วก็เราก็ดีไซน์ดัดแปลงนะครับแล้วก็ค่อยๆ เข้า process ในการผลิต
ครับ
นะครับ
เรียกได้ว่าไม่ได้แบบว่าทำสุ่มสี่สุ่มห้าเหมือนกันเถอะเราต้องมีการค้นคว้าก่อนว่าลูกค้าต้องการแบบไหนในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นที่เรานำมาดัดแปลงใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ ใช่เริ่มต้นมีบ้างนะครับอย่างที่บอกไปว่าเราเลือกรุ่นที่เรียกว่าขายได้แน่ๆรุ่นนโปเลียนกับรุ่นตัว
ครับผม ครับ ครับ
โรลส์รอยขึ้นมา
อันนี้ชัวร์เลยใช่ไหมฮะ
อันนี้ชัวร์นี่ขายได้แน่นอนครับเพราะว่าลูกค้ารู้จักอยู่แล้วมันเป็นรถที่นิยมมันอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าปัจจุบันเราไม่เคยเห็นแล้ว
ครับผม อืม ครับ
เขายกเขาไม่ได้ใช้ไม่มีการใช้งานแล้วมันกลายเป็นซากรถไปแล้ว
ครับผม
นะครับเราเสร็จแล้วก็ไปมาปุ๊บลูกค้าบอกว่าโอ้ อยากได้เป็นซีรีส์เลย
ซีรีส์ครับ
พอเป็นซีรีส์ปุ๊บผมก็เลยอ่ะถ้าเป็นซีรีส์ก็ได้ก็เลยจัดเป็นรถไฟโบกี้ชุดใหญ่มามีหัวรถจักรมีรถโบกี้มีรถวากอน
โอ้โห ครับผม
มีรถขนถ่าน
ครับผม
นะครับจัดมาเป็นเซตซีรีส์เลยลูกค้าก็บางทีไปวางในจุดที่บางทีไปวางที่
โอ้โห
fun park อะไรอย่างเงี้ยครับหรือไปวางในส่วน
ครับ
community mall
ครับผม
นะครับมันก็จะมีลูกค้าบางทีไปขายของพวกคันนี้เอาไว้ขายเครื่องดื่มคันนี้เอาไว้ขายพวกคุกกี้พวก
ครับ อ่า
แฮมเบอร์เกอร์พวกฮอทดอกคันนี้ไว้ขายของที่ระลึกของฝากอย่างเงี้ยครับแล้วอีกคันนึงก็เอาไว้ทำเป็น
ครับ ครับ อืม
prop
ครับ
ให้คนมาถ่ายรูปหรือทำเป็นร้านให้คนสามารถมานั่งกินได้
ครับ อืม
นะครับก็มี
ก็คือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเพราะงั้นเถอะเวลาบางครั้งเวลาเห็นตามร้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นคุกกิ้งร้านก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรก็แต่นะครับในส่วนตรงนี้ก็สามารถดึงดูดลูกค้าได้เช่นเดียวกัน
ใช่ครับ ครับ ครับผม
นะครับแล้วพูดถึงกลุ่มตลาดแล้วฮะคุณเอกครับผมมองยังไงบ้างครับ
เออ
มีกี่ประเภท
ตอนนี้กลุ่มตลาดของเรานะครับจริงๆเราเริ่มสตาร์ทเนี่ย มาได้7ปีแล้ว
ครับ
นะครับปีนี้ก็จะย่างเข้าปีที่8 แล้ว
อืมครับ
นะครับกลุ่มตลาดลูกค้าเราส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นอยู่ในอุตสาหกรรมอาหารแหละ
ครับ
นะครับประมาณ 80% เลยอีก 20% เป็นกลุ่มที่เอาไปตกแต่งในโรงแรมรีสอร์ททำเป็น
ครับ
prop ในงานอีเวนต์ทำเป็น
ครับ
โชว์หน้าเป็นโต๊ะ reception หน้าโรงแรม
ครับผม
นะครับ
อืม
มันก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่หลักๆอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่โดย main หลักอย่างที่บอกไป 80% เลย
ครับ อืม
ไปทำธุรกิจต่อ
ครับ
ไปขายของต่อนะครับ
อืมครับผมเห็นบอกว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยกลุ่มลูกค้าก็ต้องแบ่งเป็น2แบบเช่นเดียวกันนั่นคือลูกค้าในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
ครับ ครับผม
แบ่งไว้ยังไงบ้างครับ
คือลูกค้าต่างประเทศเนี่ยเขา ให้คุณค่า
ครับ
กับศิลปะ
อืม
นะครับเพราะนั้นรถผมเหมือนขายศิลปะบนตัวรถนะครับเพราะนั้นเนี่ยลูกค้าจะเวลาซื้อเขาซื้อเหมือนซื้อศิลปะในตัวรถเขาให้คุณค่าเขามี
ครับ ครับ
value ด้านนี้มาก
ครับ
ส่วนลูกค้าคนไทยจะเน้นความสวยงามเพราะนั้นลูกค้าคนไทยเนี่ยของผมส่วนใหญ่เนี่ยซื้อไปไปตกแต่ง
อืม ครับผม
ไปทำธุรกิจบ้างเป็นส่วนน้อย
ครับ
แต่ไปตกแต่งกันเป็นส่วนใหญ่เช่นกลุ่มลูกค้าที่ทำโรงแรมกลุ่มลูกค้าที่
ครับ ครับ
จัด organizer งาน wedding จัดอีเวนต์อะไรพวกนี้เขาจะพวกนี้คือเขาไปเน้นโชว์เพื่อว่า
ครับ ครับ ครับ
ดึงคนให้เข้ามานะครับแล้วส่วนลูกค้าที่ผมอีกกลุ่มหนึ่งที่บอกลูกค้าต่างประเทศ
ครับผม ครับ
แกบางทีไปเช่าพื้นที่ตาม location ต่างๆแล้วบางครั้งเนี่ยบางจังหวะแกต้องมีการเปลี่ยน
ครับ
location แล้วรถผมเนี่ยเป็นรถที่ว่าไม่ต้องถอดประกอบไม่ต้องน็อกดาวน์
อืม ครับ
คือสามารถเข็นไปทุกที่
อืม
สามารถเรียกว่าย้าย location เปลี่ยน location เปลี่ยนทำเลหาทำเลทองเนี่ยโอ้ทำเลนี้ขายดีไม่ย้ายแล้วก็อยู่ทำเลนี้ทำเลนี้ทำไปสักพักหนึ่งเพิ่งเริ่มต้น
ครับ ครับ อา อ๋อ ครับ
เฮ้ยยังขายไม่ดีก็หาทำเลใหม่
ครับผม
นะครับทำไปทำมานี่อย่างลูกค้า บางคนเนี่ยซื้อผมเป็นร้อยคันแล้ว
ครับ โอ้โฮ
นะครับเป็นร้อยคันแล้ว
ครับผมที่สั่งอะนะฮะ
ธุรกิจเขาจะโตใช่เพราะว่าธุรกิจเขาหนึ่งเขาควบคุม budget ได้ควบคุมงบประมาณได้ใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
บางทีไปสั่งต่อร้านอะไรเงี้ยควบคุมงบประมาณไม่ได้แล้วพอรื้อจากที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง
ครับ ครับ
ก็พังอีกต้องไปซ่อมใหม่อีกรอบนึง
ครับผม อ๋อ ครับผม
นะครับ รถผมไม่ต้องมารื้อถึงขนาดนั้นนะครับเพียงแค่ว่าเข็นไปทุกที่นะครับพร้อมใช้งานเลย
โอ้โฮ ครับผม ครับผม ครับ คุณผู้ชมครับนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ทางพี่เอกแนะนำให้เราได้รู้จักนะครับต้องบอกว่าโอ้โหถ้าเกิดในตลาดบอกว่า 10% ต่างประเทศ 90% เนี่ยผมอยากจะให้เปอร์เซ็นต์ของในประเทศเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะฮะเพราะนอกจากจะทำในส่วนของร้านอาหารในแล้วยังเป็นที่ดึงดูดใจในส่วนของลูกค้าได้ด้วยนะครับว่าจะเป็นถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะฮะ
ครับ ครับ ใช่ฮะ
แล้วก็น่าจะเรียกโอ้โหลูกค้าได้เพิ่มมากขึ้นด้วยคุณผู้ชมครับในส่วนของพี่เอกที่ทำเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดสนใจนะสามารถติดต่อได้ก็แล้วกันที่ไหนครับพี่เอกครับ
ครับ ก็มี2ช่องทางนะครับเราก็มีโชว์รูมอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ ครับ
นะครับอันนี้เป็นช่องทางแรกช่องที่2ก็ดูในเว็บไซต์นะครับที่
ครับ
www.reluxplus.com
ครับผม
นะครับ2ช่องทางนี้นะครับเป็นช่องทางหลักนะครับ
ครับผมสามารถสั่งได้เลยก็แล้วกันนะครับรับรองว่าคุณจะได้สินค้าที่ทางพี่เอกเนี่ยได้จัดทำให้อย่างถูกใจอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ผมรู้สึกว่าโอ้โหนอกจาก
ครับ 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 ครับ
<laughs> ความสูงจะต่างกันแล้วเนี่ยรู้สึกหนาวเหมือนอากาศข้างบนหนาวหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
ครับ ก็ ขายของระดับสูงก็ต้องสูงตามของครับ
โอ้ใช่ใช่ครับในส่วนของราคาพี่เอกว่ามีทั้งโอ้ตั้งแต่
ครับ
60,000 ยันถึง
600,000
โอ้โหนะครับผม
ขึ้นอยู่กับไซส์อยู่ขนาดขึ้นอยู่กับ
ครับ
option ที่เลือกนะครับมีหลายรูปแบบ
ครับผม แน่นอนมากๆเลยวันนี้นะต้องขอขอบพระคุณทางพี่เอกมากๆที่ให้เกียรติเรามาเยี่ยมชมในส่วนของผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ครับ ครับ
product ดีๆแบบนี้นะของทางบริษัทนะครับผมขอบพระคุณมากครับ
ฮะ ฮะ ยินดีครับ ครับผมครับขอบคุณมากครับ
โอ้โหคุณต้อม
โอ้โหครับคุณหมอครับผม
สวยงามจริงๆ
สวยงามครับ
สวยงามมากๆ
จะโอ้โหไปไหนเนี่ย
<laughs> ก็มันน่าตื่นเต้นจริงๆเพราะว่าผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันเพิ่งทราบว่าคนไทยสามารถผลิตรถประเภทนี้และส่งออกด้วย
จริงๆครับ ครับ ครับผมแต่ว่าถามมีคนถามเหมือนกันว่าถ้าเกิดเอาลักษณะรถแบบนี้ไปใส่เครื่องยนต์แล้วขับเคลื่อนเองเนี่ยได้ไหมได้นะครับแต่ว่าทางพี่เขาไม่แนะนำเพราะว่ามันราคามันจะเพิ่มสูงขึ้น
อืม อ๋อก็คือ
เรียกว่าซื้อคันใหม่เลยดีกว่า
อ่าฮะ
ประมาณนั้นแต่ว่าถ้า
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเกิดมีคนชอบในลักษณะนี้จริงๆก็สามารถที่จะ
ครับ
ทำได้นะครับถ้าเกิดคนมีเงินมีทองอย่างคุณต้อม
มีตังค์ทำได้ <laughs> มีเหมือนกันฮะแต่มีน้อย60,000ยัน600,000นะใครถ้าเกิดอยากใช้บริการก็สามารถติดต่อไปได้กันละกันเอาละฮะเกาะติดพาณิชย์น้อยวันนี้นะฮะก็คงจะโอ้โหเต็มอิ่มกันเลยทีเดียวกับเรื่องราวแปลกๆนะฮะในส่วนของรถ
ครับผม โอ้โห สุดยอดจริงๆอืม
เข็นเคลื่อนที่นั่นเองนะฮะหรือบูธเคลื่อนที่ที่เรารู้จักกันเอาละช่วงหน้าครับผมคุณหมอ
ครับผม ครับผมก็ในช่วงจอดคุยนะครับก็เดี๋ยวเราพักสักครู่ก่อนดีกว่า
จอดคุย ครับ
Like run 'em, run 'em.